สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้พี่ดิ นะตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์พาทุกคนเบิ้งบรรยากาศภาพมุมสูงอยู่เขาช่องตะโก ทางหลวงหมายเลข 348 ด้านหลังของคือด่านตรวจหนองเสม็ดข้างหลังของเขารถพี่ใหญ่กำลังจะลงเขาช่องตะโกรถเทรลเลอร์ไปเบิ้งภาพมุมสูงนำกันทุกคน นี่ เดินทางปลอดภัยเด้อพี่ใหญ่ของเราเห็นปะ รถ นี่น่าจะเป็นตู้เย็น ไปแล้วกำลังจะลงเขาช่องตะโก นี่บรรยากาศในเขาช่องตะโกนะช่วงเวลานี้ทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะจังใดผู้ใดกับที่ผ่านไปผ่านมาขับขี่รถก็ให้ระมัดระวังเนาะอย่าประมาทเขาช่องตะโก เวลาฝนตกเนี่ย เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆแต่ว่าด้านล่างของเราด้านล่างก็คือตาพระยานะในตามกล้องเลยก็คืออำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว มาหันมาทางนี้ทางอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เบิ่ง คุณเนาะมืดแล้วเห็นบ่ทางทิศตะวันออกมืดแล้วเตรียมจะตกแล้ว ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์วุฒิไข่สด เสริมสมบัติสังฆพันธ์คนละยำละหารทรายสำราญเฟอร์นิเจอร์แล้วก็โจพารวยนี่อัปเดตให้เบิ่งทุกคนช่วงนี้หลายคนหลายท่านพี่น้องหลายครัวเรือนกำลังเดินทางกลับบ้านนะกลับบ้านกลับซองในช่วงเทศกาล ผมเอิ้นซื้อเทศกาลนี่อย่างนะไอ้ ดนตาอย่างนะแม่ทุกคน แต่ว่าผมว่าในตอนแรงๆเนี่ยแหละปริมาณรถก็น่าจะหลายแล้วก็มืออื่นมือฮื้อ ส่วนผู้ใดที่อยากรู้เหตุการณ์ในเขาช่องตะโกนะผมแนะนำให้ไปกดติดตามเพจ ตะโกนิวเด้อน้องชายนะน้องเอิร์ธตะโกนิวเพิ่นรายงานการจราจรอยู่ส่วนผมบ่ พอดีผมมีภารกิจไปประเทศกัมพูชาก็คือจะไปถ่ายคลิปหรือถ่ายคอนเทนต์อยู่นครวัด วันที่13 14 15นั่นแหละผมอยู่ประเทศกัมพูชาพี่น้องชาวกัมพูชาที่เบิ่งคลิปนี้อยู่รอถ้าเบิ่งนะเดี๋ยวจะถ่ายประเทศกัมพูชาใหม่เบิ่ง ท้องถนนประเทศกัมพูชาเป็นจังใดแน่รอถ้าเบิ่งเพจถนนไทยแลนด์จะไปนำเสนอให้พี่น้องได้ติดตามรับชมโอ้ฝนตกแล้วพุ่นนะ <coughs> ขออภัย ฝนตกแล้วฝนตกแล้วทาง บ้านลำนางรองตกแล้วโอ้เอาโดนนี้คนตกแล้วไหลมาแล้วไหลมาแล้ว นี่ อยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ใส่คอมเมนต์มาได้นะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ซับตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะพี่น้อง เวลาลงเขาช่องตะโก อุบัติเหตุจะลดหรือเกิดได้น้อยที่สุดคือการ บ่ประมาทนะ ในเมื่อเพิ่นหรือทางการเนี่ยบ่ทันได้ขยับขยายให้เฮาแหม ใจจริงก็อยากได้ถนนสายใหม่หรืออยากให้ขยายเขาช่องตะโก เหมือนหลายๆคนหลายๆท่านอยากเห็นนั่นแหละครับ แต่ในเมื่อเขาเฮ็ดบ่ได้ หรือยังไม่มีโอกาสที่จะได้เฮ็ด เริ่มต้นที่โตเฮาขับรถก็อย่าประมาท ภูเขาสวยงามมากเลย นี่น้องเอิร์ธตะโกนิว เดี๋ยวจะ ถ่าย น้องเอิร์ธตะโกนิวให้เบิ่ง จริงๆแล้วน้องเอิร์ธตะโกนิวหรือเพจตะโกนิวเนี่ยบ้านร้านเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเรือเสาะกาวนะเนี่ยพอขึ้นเขาช่องตะโกมาอยู่ซ้ายมือนะ แต่พอถ้า ลงก่อนลงเขาช่องตะโกหรือผ่านด่านตรวจหนองเสม็ดแล้วเนี่ย จะอยู่ขวามือนี่เดี๋ยวให้เบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวบินลงมาให้เบิ่งน้องเอิร์ธตะโกนิว ฝากนะฝากเพจน้องเอิร์ธตะโกนิวนะฮะ ผู้ใดที่อยากฮู้เหตุการณ์ฮู้ข่าวของเขาช่องตะโก เข้าไปกดเบิ่งกดติดตามได้เด้อ น้องเอิร์ธเพิ่นจะรายงานให้เบิ่ง นี่เห็นบ่นี่ล่ะร้านก๋วยเตี๋ยว ร่มรื่นอ่ะหันกล้องกลับมา จ๊ะเอ๋นี่มา ผมเพจถนนไทยแลนด์ก็จะ คอยอัปเดต รายงานการจราจรให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตาม ไปจนถึงช่วงบ่าย 2บ่าย 3พู้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านเพื่อที่จะไป เตรียมตัวนะ เตรียมตัวที่จะไปประเทศกัมพูชา ไปหาพี่น้องเพื่อนบ้าน เหมือนที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้แหละครับ ว่าจะไปถ่าย ปราสาทนครวัด เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดมันสวยงามจั่งใดรอแต่เบิ่ง คลิปนี้ EP นี้ขอให้ทุกคนทุกท่านขับขี่รถเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลดนตาเนี่ยอย่างปลอดภัยอย่าประมาทนะผมเนี่ย ครับนี่ครับสวัสดีครับ